ครับสวัสดีครับ วันนี้ผมก็จะพามา ท่านผู้ชมมาดูผลไม้ ชนิดหนึ่ง คือ ลูกตะคร้อ ลำไยบ้านนาครับ เขตบ้านผมเขาเรียกว่าตะคร้อ นี่ครับลูกตะคร้อใครไม่เคยเห็นลูกตะคร้อครับ นี่ครับลูกตะคร้อผลไม้ป่า ขึ้นตามท้องไร่ท้องนาแต่ตอนนี้ผมเจอที่ป่าเนาะ นี่คือลูกตะคร้อ รสชาติ จะเปรี้ยวอมเปรี้ยวอมหวาน ที่เนี่ยเปรี้ยวน้ำครับผม เอาไป ผลของมันข้างในจะเป็นเนื้อสีเหลือง ลำไยบ้านนาครับผม ลำไยบ้านป่า เกิดมาตั้งแต่เด็กก็โดนกินลำไยนี่นะครับลูกนี้นะครับลำไยลำไยบ้านผม แต่สตางค์ไม่ค่อยจะมีจะซื้อลำไยครับกินนี่ไปก่อนนะกินไปกินมาท้องเสียสิครับ ลื่น นี่ครับ ดกมาก รสชาติจะเปรี้ยว นี่ ผลจะเหมือนลำไย พอดีผมเก็บมาลูกหนึ่ง เนื้อข้างในผมจะแกะเนื้อข้างในดูนะครับ อุ้ยหล่น เดี๋ยวแกะใหม่ นี่ สักครู่ครับ เนื้อในเนื้อในของ ผลของตะคร้อครับ ชาติจะเปรี้ยว ยอด เนื้อของมัน รสชาติจะเปรี้ยว ขอโทษครับ ลำไยบ้านนาลำไยบ้านป่า ผล ประมาณนี้ครับ แกะออกมาก็จะเป็นสภาพแบบนี้ เนื้อของมัน จะเปรี้ยวมากครับ ทานได้ครับผม ที่ไม่ได้พูดอะไรคือว่าอมเมล็ดอยู่ครับ เปรี้ยวอร่อย กินกับน้ำปลาผสมน้ำปลาสดครับผม เปรี้ยวมาก อร่อย ตอนเป็นเด็กผมก็ทานมาตั้งแต่เด็กแล้วครับผม ไม่มีสตางค์ไปซื้อลำไยก็อันนี้แหละครับตะคร้อครับผม เป็นพั่วเลย สวยครับ ยกพั่วเลย อุ้ยหล่น อร่อย หวาน เปรี้ยว อร่อยดี ไม่แปลกครับผม ลูกตะคร้อ นี่ผลของตะคร้อ ใบเหมือนใบเงาะไหมครับขนาดใบยังใบเหมือนเงาะเลย นี่ครับ ทานได้ครับผม เปรี้ยว นี่คือลำต้น ของตะคร้อครับ นี่ครับใหญ่มาก ของป่าครับผม ลำต้นตะคร้อ ผลของตะคร้อ ครับขอบคุณครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ตะคร้อลำไยบ้านนาครับผมขอบคุณครับ